ใจเข้างอ หายใจออกเหยียด3หายใจเข้า หายใจออก4หายใจเข้า หายใจออก5เข้า6เข้า7เข้า8หายใจเข้า หายใจออก9หายใจเข้า หายใจออก10ครั้งไว้นะการที่เรางอเหยียดงอเหยียดแบบนี้นะคะเราจะได้บริหารนะคะเส้นประสาทที่มาเลี้ยงขานะคะช่วยป้องกันอาการนะคะปวดชาร้าวลงขาได้นะ คราวนี้เราก็ยืดแฮมสตริงนะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆดึงขาเข้า